สวัสดีค่ะ ทุกท่านอยู่กับเล็ก Channel พากินพาเที่ยวค่ะ นะคะช่วงระหว่างทางที่เดินไปเราเห็นเห็ดเนาะ เลยคิดถึงบ้านเลยเห็ดแบบนี้ ทางภาคอีสานแถวบ้านเล็กเขาเรียกว่าเห็ดหน้าแดงเนาะ จริงๆแล้วมันกินได้นะ แต่ว่าคนเกาหลีเขาบอกว่ามันเป็นพิษมันกินไม่ได้นี่ค่ะ มันเป็นเห็ด มันขึ้นมาเป็นเขาเรียกว่า บ้านเราเรียกเป็นฝูงนะเป็นเขาเรียกว่าเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มอยู่นะฮะขึ้นมาเยอะเลย นะฮะช่วงนี้ก่อนหน้านี้ก็คือฝนมันตกเนาะ แต่ตอนนี้ก็คือเห็ดมันขึ้นนะคะตามไหล่ทางนี่แหละ ก็คือก่อนหน้านี้ก็คือมันมีคนงานไทยเรานี่แหละขึ้นเขาไปแล้วก็ไปเก็บเอาเห็ดประเภทนี้มาแล้วมาแกง พอเขากินเสร็จแล้วเนี่ยก็คือ พูดง่ายๆคือเขา เรียกว่ากินแล้วก็คือสลบเลยว่างั้นเถอะไปฟื้นที่โรงพยาบาลนะคะพวกบรรดาหมอทั้งหลายเขาก็เลยมาดูแล้วก็ผ่ากระเพาะดูเนี่ยค่ะเขาเห็นมันเป็นเห็ดแบบนี้จริงๆมันเป็นเห็ดกินได้แต่ไม่แน่ใจ ว่าทำไมเกาหลีนะมันกินแล้วทำไมมันถึงเป็นพิษอะค่ะนี่ค่ะ มันมีเยอะมากเลยนะ แล้วก็มีเห็ดไอ้เขาเรียกว่าอันนี้นอกจากเห็ดหน้าแดงแล้วมีเห็ดถ่านเห็ดผึ้งเห็ดอะไรเนี่ยแต่คนเกาหลีไม่นิยมกินนะคะส่วนใหญ่เขาจะกินเห็ดที่เขาเพาะเป็นพวกเห็ดฟาง เห็ดไอ้เนี่ยค่ะ เห็ดไอ้นางฟ้าทั้งหลายเนี่ยนะคะแต่ว่าเห็ดประเภทเนี้ยเขาไม่กินกัน แล้วเขาบอกว่ามันอาจจะแบบมีเหตุผลว่าเขากินแล้วมันมีคนตายนะคะแต่บ้านเรานี่โอ้โหแบบไปเก็บขึ้นเขาไปเก็บกันเลยทีเดียว กำลังขึ้นมาใหม่ก็มีค่ะนี่ค่ะ เล็กจำได้ว่านะคะก่อนหน้านี้พ่อเคยมาเที่ยวเกาหลี แล้วพาไอ้แกไปปีนเขา ไปเที่ยวเขาเที่ยวชมนกชมไม้ค่ะก็แกเห็นเห็ดนะคะก็เลยเก็บกันมาเป็นตะกร้าเลย เราก็เอาไม่แกงนะมันก็ไม่เป็นไรหรอกพ่อบอกว่าเทคนิคการดูเห็ดว่ามันจะกินได้ไม่ได้เนี่ยแกบอกว่า ให้ถอนมา แล้วก็ให้เด็ดดู ถ้าสมมติว่าไอ้เห็ดข้างในเนี่ยมันกลวงใช่ไหมคะ มันไม่ตันแกบอกว่ามันกินได้ แต่ถ้ามันเป็นขาที่มันตันเนี่ยนะแกบอกว่ามันมียางแล้วมันเป็นพิษอันนี้มันกลวงมันกินได้ไง แต่ทีนี้ถ้าสมมติว่าไม่แน่ใจอีกนะคะต้มไปเสร็จแกงไปเสร็จแกก็บอกว่าให้เอาข้าวลงไปสักปั้นหนึ่ง ถ้าข้าวมันเป็นสีแดงเนี่ยมันจะเป็นพิษนะคะผลปรากฏข้าวก็ไม่เป็นอะไรเราก็กินแบบอร่อยเนี่ยนะแต่คนเกาหลีปู่มาเห็นบอกปู่ว่าห้ามเก็บมากินอีกนะ มันอันตรายวันนี้อาจจะไม่เป็นไรถือว่าวันหน้าเรากินเยอะๆมันจะเป็นอะไรเงี้ย เราก็เลยไม่กล้ากินค่ะ นี่ก็อีกกลุ่มหนึ่งค่ะ อยู่โคนต้นสน เยอะมากเลย นะอันนี้ไม่รู้ไม่แน่ใจว่ากินได้ไหมนะ ขอดูหน่อยทดสอบเหมือนที่พ่อบอก เป็นไส้กลวงค่ะ นะก็คือคงจะกินได้นะคะแต่ว่าคนเกาหลีไม่กินเราก็ไม่กล้านะคะเดินเข้ามาโอ้โหมันเยอะมากเลย นะคะทางเดินไปทำงานของเรา มีอะไรให้ชมเยอะมากเลยนะคะ โอเค นะคะก็ให้ชมเห็ด ในช่วงหน้าฝนของเกาหลีบวกกับหน้าร้อนด้วยแหละมันก็ติดฝน นะคะเห็ดขึ้นมาเยอะเลย เราก็รู้สึกว่าเราคิดถึงพ่อเนาะพ่อเคยมาเที่ยวเกาหลีแล้วพาเราเก็บเห็ดประเภทนี้เรากินแต่คนเกาหลีห้ามกิน เขาบอกว่ากลัวมันจะเป็นพิษเนาะ โอเคค่ะหวังว่าทุกท่านคงจะชอบเนาะถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะคะแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าในครั้งต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ